สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชิมผลไม้นะคะ อันนี้เรียกว่า Cape Gooseberries อันนี้แม่ตามองไม่เห็นนะ Pineapple and Tangy เขาก็บอกว่าอันเนี้ยที่นี่เขาก็เรียกว่า gooseberry นะคะ รสชาติเหมือนประมาณว่าสับปะรดรสชาติเหมือนสับปะรดผสมแบบมี tangy ก็คืออะไรเป็นเปรี้ยวๆหน่อยๆ อย่างนี้นะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะแม่ตามองเห็น
What?
what I
Sweet tart.
what a sweet tart like sweetheart <laughs> gooseberry ที่บ้านเราก็เรียกว่าโทงเทงนะคะ ปกติซื้อมาเนี่ยเราจะได้มาเป็นลูกเลย แต่วันนี้ได้มาเป็นที่ทั้งผลเลยอย่างนี้เลยนะคะ ตื่นเต้นมากอยากทานอย่างนี้มานานแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าวิธีการทานยังไงนะคะ นี่นะคะ อยู่เมืองไทยเราไม่เคยทานเลยแบบนี้นะคะ แต่อันนี้อยู่ที่นี่เราได้ทานแล้ว นี่นะคะ ปกติอยู่เมืองไทยเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะผลน่ะ เลยไม่รู้จัก ก็เลยลองเปิดดู ข้างในเขาจะเป็นเม็ดอย่างนี้ สวยเลย เห็นไหมคะ นี่ให้ให้พิซซ่าถือ ถืออ่าตรงนี้ไปนี้ค่ะ เพราะว่าแสงนะคะ ให้พิซซ่าถือกล้องให้นะคะ อ่า แล้วก็เช็ดเอาทิชชู่เช็ดนะคะ จริงๆต้องล้าง แต่ว่าแม่จะเอาแค่ทิชชู่เช็ด ปึ้ง แล้วก็บีบออกมาเลย นี่นะคะ ทานอย่างนี้เลย เป็นลูกอย่างนี้นะคะ แล้วเข้าปากเลย อืม นี่เปลือกเราก็ทิ้งไป อันใหม่นะคะ เห็นกล่องไหมอะเห็นกล่องไหมลูก เปิดมา เป็นอย่างนี้นะคะ พี่ถ่ายรูปให้แม่ได้ไหมคะได้ไหมคะ อืม เห็นไหมคะ เหมือนในรูปเลย บ้านเราเรียกเรียกว่าโทงเทงนะคะ เช็ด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  ถ้าเราไม่อยากล้างก็เช็ดเช็ดเช็ดนะคะ ทิชชู่เช็ดเอา แล้วก็บีออกเลย ทานได้เลยนะคะ โอเค งั้นวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ วันนี้เอารูปเอาลูกโทงเทงหรือ gooseberries มาให้ชมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีผลไม้อะไรแปลกๆจะเอามาให้ลองช่วยกันทดลองไปด้วยกันนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ